โยวันนี้ผมอยู่ที่สนาม RSU เมืองเอกวิสตา ที่เมืองเอกนะ ก็เอาว่าสนามเนี่ย
มาง่ายๆคืออยู่ตรง มหาวิทยาลัยรังสิตเนาะ
ไอ้ รังสิตอยู่ไม่ไกลแล้วก็ช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นสำหรับ Night Golf นะแต่ไม่รู้ถึงเมื่อไหร่เหมือนกันนะ
ใช่ อันนี้เขาบอกว่าทดลอง
ทดลองเปิดดูก่อนนะช่วงนี้ก็โปรดีด้วย เดี๋ยวไปลองดูกันว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าที่นี่ไม่ยากครับน้ำล้อม โอเคครับตอนนี้เดินทางมาถึงหลุมที่2แล้ว นะครับที่สนาม RSU เมืองเอกวิสตานะครับหลุม2ก็เป็นพา300กว่า ก็ดูเหมือนจะยากแต่ก็ยากนะครับนี่ ดูเป็นเสียงธรรมชาติดีไหมกาว่าวกาว่าวนะครับใครที่มา แถวนี้คงรู้ดีว่า บรรยากาศดีจริงๆเลยช่วงนี้ดู นะครับอันนี้เป็นหลุม2นะครับหลุม2ก็140กว่าหลานะครับแท่น tee off อยู่นู่นนะครับ มันจะมีทรายแต่หลังทรายมันจะมีพื้นที่ให้พอได้ตกนะครับ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะกล้าสู้หรือเปล่าถ้าสู้มากก็ลงน้ำนะครับสำหรับหลุมที่2ต่อเนื่องกันที่หลุมที่3ครับพา4ครับ445หลาหมุด แท่นเหลือง ดูแท่นเหลืองนะครับ445ตรงๆยาวๆแต่ว่าก็มีน้ำอยู่ซ้ายนะครับ ก็บรรยากาศโดยรวมก็อันนี้ผมอยู่ขึ้นบน เดินอยู่บนเนินเลยนะเนี่ยบรรยากาศก็ ประมาณนี้ครับหมู่บ้านล้อมรอบ น้ำจะอยู่ทางซ้ายนะครับ นี่เลย ยาวๆใครชอบบรรยากาศกอล์ฟครับแนะนำเลยต้องมาสักทีครับที่ RSU Vista Golf Club นะครับ โอเค ตอนนี้ครับเดินทางมาถึงหลุมที่6พา3ครับร้อยกว่า กลายเป็นว่า ทะลุ ทะลวงมากครับ แต่ว่าจริงๆนะแฟร์เวย์ที่นี่แล้วก็บรรยากาศโดยรวมดูดิ ใครที่จะมาที่ วิสตานะ แนะนำเลย โอ้โห มีครบทุกอย่างเลย มะม่วง ครับ อันนี้ก็เป็นหลุมไฮไลท์นะครับ หลุม8พา3ครับ ระยะ หมุดแท่นสีเหลืองนะครับ147นะครับ หลุมนี้ถ้า hole in one เนี่ยจะมีกระเป๋าให้ด้วย แล้วดูดิ อุปสรรคมันเยอะดี น้ำ แต่ถ้าหมอเราคนตีแม่นนะ แต่จริงๆก็แฟร์เวย์เขาเรียกว่าอะไร กรีนกว้างอยู่นะ เนี่ยถ้าตีแม่นตีตรงนะครับ เหมือนระยะมันหลอก เดินทางมาถึงหลุม10พา4แล้วนะครับ ระยะ380เนี่ยเป็นระยะหมดเหลืองทั้งหมดนะครับ ใครแท่นโปก็400กว่าครับสนาม RSU Vista Golf Course นะครับนี่โดยรวมแล้วเป็นสนามที่ ตีไม่ยากนะครับ ก็ถ้าตีตรงนะแฟร์เวย์บางช่วงก็กว้าง แล้วก็ โดยรวมก็สนุกอ่ะเป็นสนามที่ตีสนุกนะครับ วันนี้เรามาช่วงสิ้นปีด้วยบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ เสียงนกเสียงกาเนี่ย วันนี้คนเยอะนะครับ เพราะช่วงนี้ ช่วงเดือนธันวาเนี่ยเรามาเนี่ยมันรวมทั้งหมดแล้วครับ รวมแคดดี้รวม รถกอล์ฟรวมกรีนฟรี 1,000 บาทครับ เป็นเขาลองเปิดดูเป็นแบบ Night Golf นะ สนามที่นี่ครับ เราจะสังเกตได้ว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยหลาย ๆ หลุมนะครับ ก็เพิ่งจะติดตั้งในส่วนของตัวไฟเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่า9หลุมหลังเนี่ยมันจะมืดแล้วไฟมันจะสว่างขนาดไหนครับที่สนาม RSU Vista Golf Course นะครับ นี่ครับเป็น บรรยากาศ Night Golf ที่สนาม RSU Vista Golf Course นะครับ นี่ โอ้วันนี้แสงสีสุดยอดดูบรรยากาศสนาม นะครับ ยอดจริงๆ เรียบร้อยครับจบไปแล้วครับ18หลุมที่สนาม RSU Vista Golf Course เป็นไงบ้างวันนี้
ดีอากาศดี
เล่นนะ
เล่นก็ดี
ก็ดี
มีบางหลุมนะ
นะแต่ว่าไฟก็สว่างดีเหมือนกันนะ ก็ถือว่าก็คุ้มอะวันนี้ลองดู นะครับก็สนามโดยรวมก็ถือว่าสนุกดี
ไม่ได้ยากมาก
ไม่ได้ยากมากมือใหม่ก็สนุก มือเก่าก็ถ้าแม่นๆหน่อยก็มันดีเหมือนกัน
เพราะมันมีทั้งแบบว่าพาเลยนะ กว้างๆ
ห้า
พาห้าแล้วก็แบบว่าสั้นๆก็มี
สั้นๆก็ลอย โอเคไว้เจอกันครับ อันนี้หลุม18ครับ Banana Vista Golf Course ไม่เห็นด้วยมืดตึ๊บ